สำหรับวันนี้ ผมจะมาทำความรู้จักคำว่า ครูที่อยู่ในลับ ครูที่ว่านี้คืออะไร ครูที่อยู่ในลับคือครูผู้นำจิต เป็นครูที่คอยเชื่อมจิตกับเรา คือครูที่ผูกพันทางจิตอยู่ตลอดเวลา ทำไมต้องทำความรู้จัก ครูที่อยู่ในลับด้วย ครูที่อยู่ในลับนั้นจะคอยช่วยเหลือเรา ให้รอดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆ จะเข้ามาช่วยเสริมสติปัญญาความรู้ เป็นมิตร ไปไหนไปด้วย เป็นได้เหมือนเงาตามตัว ซึ่งตรงกับคำว่า เจ้าไปไหน ข้าไปด้วย ข้าไปไหน เจ้าไปด้วย จนเปรียบเสมือนคนเดียวกัน สรุปคำว่า ครูที่อยู่ในลับคือ ผู้ช่วยเหลือ ผู้ดูแล ผู้เป็นเจ้าของคู่มิตรคู่คิดที่ดี ไม่มีคำว่าเสียหาย เอาละ เรามาลองทำความรู้จักครูที่อยู่ในลับกัน อย่างละเอียดกันดีกว่า ครูที่อยู่ในลับนั้นก็เป็นครูสามัญธรรมดา ต่อเมื่อครูเรียนรู้ทางจิต ผ่านการฝึกฝน บำเพ็ญภาวนามาอย่างยาวนาน จนเกิดญาณที่แกร่งกล้า สามารถรู้ถึงวาระจิตของลูกศิษย์และคนทั่วไปได้ เมื่อผู้ที่นับถือครู เลื่อมใสครู ต้องการมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจิต เมื่อลูกศิษย์หรือคนทั่วไป มีข้อข้องใจปัญหาถ้าหากมาถามครู ผู้นำจิตแล้วก็จะได้คำตอบจนหายข้อสงสัย ได้ในทันทีครูประเภทนี้จะตอบคำถามได้อย่างไม่มีโยกโย เป็นความลับ ยิ่งตอบยิ่งงง ยิ่งตอบยิ่งไม่เข้าใจ อย่างนี้ไม่ใช่ครูผู้นำจิต ครูผู้นำจิตนั้นจะตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว จนหมดข้อสงสัย ครูลักษณะนี้จะชอบเก็บตัว ค่อนข้างหายาก เพราะท่านไม่แสดงตัวตน ต้องพบและต้องพูดคุยถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ ลักษณะท่านนั้น คล้ายคนที่ตกอยู่ในภวังค์เป็นประจำ หมายถึงเมื่อหยุดพูด หรือไม่ได้พูดกับใคร ท่านจะคล้าย ภาวนาอยู่ภายในใจอยู่ตลอดเวลา พอมีคนถามหรือคุยกับท่าน ท่านก็จะตอบอย่างตรงไปตรงมา เด่นชัดไม่อ้อมค้อม ครูผู้นำจิตกับครูที่อยู่ในลับนั้นต่างกันอย่างไร ในความเป็นจริงแล้วครูผู้นำจิต กับครูที่อยู่ในลับนั้นที่อยู่ในคำว่า ไม่รวมไม่แยกหมายความว่าจะรวมก็ได้ จะแยกก็ได้ เป็นหนึ่งเดียวก็ได้ไม่เป็นหนึ่งเดียวก็ได้คำว่าครูมีความลึกซึ้งเป็นอย่างมาก จะต้องทำความรู้จักกันอีกมาก แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะขอกล่าวเพียงสั้นๆ พอจะเข้าใจได้คือคำว่าครูนั้นเดิมทีครูนั้นก็เคยเป็นดวงวิญญาณมาก่อนเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนที่มีดวงวิญญาณเช่นกัน แต่ดวงวิญญาณของครูนั้นต่างจากดวงวิญญาณของบุคคลทั่วไป เมื่อครั้งดวงวิญญาณถูกให้บังเกิดขึ้นมานั้น จะมีสถานที่หนึ่งเรียกว่าที่พำนักของเราดวงวิญญาณ ซึ่งอยู่ในชั้นมิติที่ไม่มีใครรู้ได้วิญญาณที่ถูกพำนักนี้เมื่อมาอยู่รวมเพื่อรอการลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ครั้งนั้นเป็นวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่มีความรู้รู้แต่เพียงว่าการดำรงต่างๆนั้นเป็นทิพย์ แต่แล้วก็มีดวงวิญญาณกลุ่มหนึ่งถูกส่งลงมาอยู่ร่วมกับ ดวงวิญญาณบริสุทธิ์ทั่วไป ภายในที่พำนักดวงวิญญาณนั้น แต่ดวงวิญญาณที่ถูกส่งมาภายหลังนี้ ได้ถูกบรรจุความรู้เข้ามาด้วยเรียกว่า ดวงวิญญาณที่มีวิชาการ วิญญาณวิชาการนี้ต่อมามีหน้าที่สอน ดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์เหล่านี้ให้ได้มีความรู้ ในทุกๆด้านในการดำรงชีวิต เมื่อต้องมาเกิดยังโลกใบนี้ส่วนรายละเอียดที่สูงไปกว่านี้เช่นดวงวิญญาณบริสุทธิ์และดวงวิญญาณที่มีวิชาการนั้นถูกกำเนิดมาได้อย่างไรและถูกส่งมาเพื่อจุดประสงค์ใด อันนี้ต้องรู้กันอีกยาวเอาเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจเรื่องของครูผู้นำจิตและครูที่อยู่ในลับกันเสียก่อน เมื่อพอจะรู้เบื้องต้นที่มาที่ไปของครูผู้นำจิต และครูที่อยู่ในลับสรุปความแตกต่างวิญญาณบริสุทธิ์กับวิญญาณที่มีความรู้มาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ เป็นเรื่องจินตนาการเติมแต่งขึ้นมา พวกเราขอยืนยันว่าจากการค้นคว้าจากหลักฐานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีโครงเรื่องชี้นำมาอย่างนี้ ครูผู้นำจิตและครูที่อยู่ในลับต่างกล่าวเรื่องราวมาอย่างนี้ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง รู้ไว้เพื่อประดับความรู้ไม่มากก็น้อยขอให้เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ของความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะเราวกมาเข้าเรื่องกันต่อ เมื่อที่พำนักของดวงวิญญาณได้ถูกบรรจุ ไว้ทั้งดวงวิญญาณบริสุทธิ์ คือยังไม่มีความรู้ต่อมาได้มีดวงวิญญาณ ที่มีวิชาการคือดวงวิญญาณที่มีความรู้ ได้ถูกส่งลงมายังโลกมนุษย์ จึงเป็นลูกศิษย์และครูผู้สอนความรู้ จนเป็นที่เราเราท่านท่านรู้จักกัน ความสัมพันธ์เดิมของดวงวิญญาณที่มีความรู้ กับดวงวิญญาณบริสุทธิ์ที่ยังไม่มีความรู้นั้น มีมาตั้งแต่อยู่ในที่พำนักของดวงวิญญาณ ในครั้งนั้นแล้ว เมื่อมาอยู่บนโลกจึงได้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กัน ทุกอย่างผสมกลมกลืนกัน ต่างทำหน้าที่ต่างกันและกัน เมื่อครูได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับศิษย์ ลูกศิษย์ก็จะกลายเป็นครูทำการถ่ายทอดความรู้ต่อไปเรื่อยๆ จนมนุษย์ทุกคนได้มีความรู้ แต่ความหมายของครูก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ความรู้และลับของครู หรือดวงวิญญาณวิชาการนี้ยังสามารถขยายได้อีกหลายชั้น เพียงแต่มนุษย์ทั่วไปไม่รู้ไม่เข้าใจคำว่าครู หรือดวงวิญญาณวิชาการนี้อย่างลึกซึ้งเท่านั้นเอง แม้แต่ครูที่สอนความรู้ก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นดวงวิญญาณที่มีความรู้ เป็นวิชาการมาเกิด รู้แต่เพียงว่าฉันเรียนรู้ต่างๆนานามาจาก ครูของครู และของครูของครูจนมาถึงฉัน หรือฉัน จบครูมาฉันก็มีหน้าที่สอนก็เท่านั้น ดังนั้นทั้งลูกศิษย์และครูจึงไม่รู้ความสำคัญของตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร และฉันจะกลับไปรู้จักที่เดิมได้อย่างไร มากมายหลายคำถาม เอาละผมจะพยายามไข คำถามเหล่านี้ให้กับท่านผู้ฟังผู้ชม และผู้ฟังได้หายสงสัยเสียทีอย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลถือว่าเป็นเรื่องสนุกเล่าสู่กันฟัง หรือเป็นนวนิยายก่อนนอนได้หมด แล้วแต่ท่านผู้ฟังจะใช้วิจารณญาณนะครับ ผมเพียงแต่มีหน้าที่เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังผ่านไปหนหนึ่งเท่านั้น ท่านต้องไปพบกับตัวท่านเองเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาถามผมอีกทีก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะลึกเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเราท่าน พอจะเริ่มเข้าใจเรื่องวิญญาณ วิชาการกับวิญญาณบริสุทธิ์ไปบ้าง ไม่มากก็น้อยแล้ว เราก็จะมาปูพื้นฐานกันอีกหน่อย คำว่าครูผู้นำจิต ก็คือครูที่เรียนรู้ต่อๆกันมาจากหลายๆ ครู เรียกว่าครูของครู ครูของครูและครูของครู ไม่ว่าครูคนก่อนหน้าโน้น จนถึงครูปัจจุบันลองคิดให้ถ่องแท้ ถ้าครูของครูของครูจะไปจบลงที่ตรงไหน ถ้านับย้อนไปในอดีต ครูของครูของครู ก็จะต้องไปจบลงที่ศาสดาของแต่ละศาสนา จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้จนถึงตัวเรา คำว่าดวงวิญญาณ คือพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด และความรู้ก็ผ่านมาจากทางดวงวิญญาณของวิชาการ การถ่ายทอดจึงผ่านได้ทางจิต ทางร่างกาย ทางคำพูด เมื่อยอมรับความจริงเรื่องนี้แล้วลองคิดให้ลึกลงไปอีก ความหมายเดียวกันเมื่อถ่ายทอดความรู้ทางจิตได้ ครูผู้สำเร็จ หรือครูผู้นำจิต ครูที่อยู่ในลับก็จะสามารถมาเสริมที่ตัวเราได้ อยู่ที่ว่าเขาจะเข้ามาเสริมในลักษณะใด เข้ามาซ้อนกันทางจิตวิญญาณ ถ้าเราเรียนรู้ถึงขั้นรู้จักครูของครูของครูตั้งแต่อดีต ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคน ก็จะเข้ามาเสริมอยู่ในตัวเรา หรืออยู่ในจิตใจของเรา ครูเหล่านั้นแหละจะสอนเรา อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าครูที่อยู่ในลับ อีกข้อเปรียบเทียบหนึ่ง ครูที่สอนกันอยู่ทั่วไปภายนอก ก็ถูกถ่ายทอด ถูกสอนปลูกถ่ายมาถึงเรา นั่นคือสอนส่วนภายนอก ครูผู้นำจิตหรือครูผู้สำเร็จ และครูที่อยู่ในลับคือครูที่อยู่ภายใน หรือภายในจิต ดังนั้นความแตกต่างก็คือ ครูภายนอกกับครูภายใน ความรู้จึงผสมผสานกันทั้งภายในและภายนอก แยกกันได้ รวมกันได้ ไม่แยกก็ได้ ไม่รวมก็ได้ นี่แหละความลับของครูที่อยู่ในลับ คลิปนี้น่าจะเป็นความเข้าใจ เบื้องต้นของคำว่าครูผู้นำจิต หรือครูที่อยู่ในลับ และในคลิปต่อไปผมจะพาท่านผู้ชม ผู้ฟังเข้าไปล้วงลึกเรื่องเกี่ยวกับครูที่อยู่ในลับให้ลึกลงไปอีก และคอยติดตามรับชมนะครับ ผมจะพยายามไม่ให้คลิปยาวเกินไปเพราะกลัวท่านผู้ฟังจะไม่มีเวลา เอาเป็นว่าผมจะพยายามลงคลิปต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน และพบกันใหม่อย่าลืมถ้าชอบเรื่องราวลึกลับอย่างนี้ โปรดกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวลึกลับกว่านี้อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ